แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแข้งยอดเยี่ยมเดือนพฤศจิกายนออกมาแล้ว หลังบรูโน่ แฟร์นันด์ เฟร็ด แฮร์รี่ แม็กไกวร์มีชื่อเข้าชิง บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำเดือนพฤศจิกายน จากการโหวตผลเมื่อวันพุธที่สองธันวาคมที่ผ่านมา มิดฟิลด์โปรตุเกสทำสองประตูในเกมชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง ก่อนซัดจุดโทษให้ทีมชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นก็ซัดสองประตูในนัดชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮีย สี่หนึ่ง และปิดท้ายด้วยการยิงหนึ่งลูกในเกมพลิกแซงชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามสอง จากผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดเดือนที่แล้วทำให้บรูโน่เอาชนะเฟร็ดกองกลางบราซิเลียนและแฮร์รี่แม็กไกวร์ปะกหลังทีมชาติอังกฤษที่ได้คะแนนโหวตตามมาเป็นอันดับสองและสามตามลำดับ นับตั้งแต่บรูโน่ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงในช่วงเปิดตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น ดาวเตะโปรตุเกสได้รางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนมาแล้วห้าครั้ง ทั้งในเดือนกุมภา มีนา มิถุนา สิงหา และพฤศจิกายน นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กันยายนฮวนมาต้า ตุลาคมมาคารัสฟอร์ด และพฤศจิกายนบรูโน่ แฟร์นันด์ บรูโน่ แฟร์นันด์และดิโอโก โชตาติดท็อปโฟร์นักเตะค่าตัวประเมินเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบเดือนที่ผ่านมา หลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลแต่ก็ยังเป็นรองสองคน ซี ไอ อี เอส Football Observatory หน่วยงานวิเคราะห์ด้านฟุตบอลชื่อดัง ประเมินค่าตัวนักเตะหลังจบเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์ของดอร์ทมุนด์มีค่าตัวประเมินเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบหนึ่งเดือน หลังจบเดือนตุลาคมฮาแลนด์มีค่าตัวประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสาม ล้านยูโร หรือ สี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท แต่หลังผ่านไปอีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น ดาวยิงรายนี้มีค่าตัวประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหก ล้านยูโร หรือ ห้าพันหกร้อยสอง ล้านบาท ขึ้นไปถึง สามสิบห้าจุดสาม ล้านยูโร ขณะที่โจวานนี่เรน่ากองกลางดาวรุ่งอเมริกันเพื่อร่วมทีมเสือเหลืองไล่ตามฮาแลนด์มาเป็นอันดับสอง ส่วนบรูโน่ แฟร์นันด์จอมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและดิโอโก โชตามิดฟิลด์ฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลรั้งอันดับสามและสี่ตามลำดับ สิบ อันดับนักเตะค่าตัวประเมินเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบเดือนที่ผ่านมา จากดอร์ทมุนด์ค่าตัวประเมินเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสาม ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหก ล้านยูโร บวกมา สามสิบห้าจุดสาม ล้านยูโร โจวานนี่เรน่าค่าตัวประเมินเริ่มต้น สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านยูโร ค่าตัวประเมิน สี่สิบหกจุดหนึ่ง ขึ้นมา สามสิบสี่จุดสี่ บรูโน่ แฟร์นันด์ค่าตัวเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสาม ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง ล้านยูโร ขึ้นมา สิบเก้าจุดเก้า ดิโอโก โชต้าจากลิเวอร์พูล ค่าตัวเริ่มต้น หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น แปดสิบสี่ ล้านยูโร บวกมา สิบหกจุดห้า ล้านยูโร ฟลอเรียน เวิร์ดจากเลเวอร์คูเซ่น ค่าตัวประเมินเริ่มต้น สิบหกจุดศูนย์ ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น สามสิบสองจุดสาม ล้านยูโร บวกมา สิบหกจุดสาม ล้านยูโร เปดรี้ กอนซาเลสจากบาร์เซโลนา ค่าตัวประเมินเริ่มต้น ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น สี่สิบสี่จุดสาม ล้านยูโร บวกมา สิบหก ล้านยูโร ฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ ค่าตัวประเมินเริ่มต้น เจ็ดสิบจุดสาม ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น แปดสิบห้าจุดสาม ล้านยูโร บวกมา สิบห้า ล้านยูโร รูเบน ดิอาสจากแมนซิตี้ ค่าตัวประเมินเริ่มต้น แปดสิบจุดเจ็ด ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้าจุดห้า ล้านยูโร บวกมา สิบสี่จุดแปด ล้านยูโร จูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ ค่าตัวประเมินเริ่มต้น สี่สิบสี่จุดห้า ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ล้านยูโร บวกมา สิบสี่จุดสอง ล้านยูโร และโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน ค่าตัวประเมินเริ่มต้น หกสิบเอ็ดจุดสอง ล้านยูโร ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านยูโร บวกมา สิบสามจุดเก้า ล้านยูโร แกรี่ เนวิลชี้หนึ่งจุดสำคัญที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงแสดงออกมาหลังเกมที่เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง โดยระบุว่าถึงแม้จะแสดงให้เห็นอาการน็อตหลุดและไม่ใช่พฤติกรรมที่น่าเลื่อมใส แต่ก็ถือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่เหมือนกับเซอร์เล็กสุดๆ แกรี่ เนวิลอดีตแข้งยุคทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดปากหล่นความคิดเห็นถึงเจอร์เก้นคล็อปกุนซือเฮฟวี่เมทัลของลิเวอร์พูล ที่เปิดปากฉากกับนักข่าวด้วยความฉุนเฉียวหลังจบเกมที่เสมอกับไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง โดยระบุว่าถึงแม้จะมีความเกลี้ยกล่อมที่ไม่น่าชื่นชมมากนัก แต่ในขณะเดียวกันตนก็รู้สึกว่านี่คือนิสัยคลั่งความเป็นผู้ชนะที่ทำให้คล็อปมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกับตำนานกุนซือของปีศาจแดงอย่างเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเป็นอย่างยิ่ง มุมมองของผมก็คือถ้าคุณกลายเป็นผู้จัดการทีม มันก็จะมีคนกล่าวหาคุณบ้างเรื่องการโอดครวญต่างๆ เช่นเดียวกับเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเขาถูกเรียกแบบนั้นมานานหลายปี มันเป็นลักษณะของสุดยอดกุนซือที่ต้องการความเป็นผู้ชนะอยู่เสมอ ความเสี่ยงที่คล็อปต้องเจอในการป้องกันแชมป์ในปีนี้ก็คือการต้องเสียนักเตะไปเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง คน และเขาก็ต้องการเรียกความได้เปรียบของตัวเองกลับมาให้ได้มากที่สุด เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำแบบเดียวกันนี้มา สิบห้าถึงสิบหก ปี เขาคือคนดีเก่งที่สุดมาหลายปี เขาเข้าถึงแฟนๆดีกว่าคนอื่น และสร้างสไตล์ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม เขาไม่ได้เล่าเรื่องจริงที่ถูกต้องทุกครั้ง และไม่ได้มีหลักฐานสนับสนุนตัวเองในทุกๆอย่าง แต่เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด และพยายามหาทางสร้างความได้เปรียบให้กับทีมเสมอ มันก็แค่นั้นแหละ สิ่งที่คล็อปทำกับลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมามันก็น่าเหลือเชื่อ แกรี่เนวิลร่ายยาว มอยเซส ไกเซโด กองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการฟุตบอลเอกวาดอร์เปิดใจว่ามีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรโปรด พร้อมหวังว่าในอนาคตจะได้เดินรอยตามอันโตนิโอ วาเลนเซีย อดีตกัปตันปีศาจแดงเข้ารั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด ไกเซโดปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี เล่นในตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสร อินเดเพนเดนเต้เดลวาเย่ที่ลีกบ้านเกิด สไตล์การเล่นเป็นลูกผสมของพอล ป็อกบากับเอ็นโกโล กองเต้ สถิติ ยี่สิบเจ็ด เกมในนามทีมชาติชุดใหญ่ ทำไปแล้ว แปด สกอร์ ล่าสุด เจ้าตัวเปิดใจกับ Global Digital ที วี อ้อนให้ปีศาจแดงช่วยสานฝัน ผมฝันเห็นตัวเองเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตข้างหน้า ส่วนสโมสรโปรดของผมคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนตัวผมชอบเกมการเล่นของเอ็นโกโล กองเต้และพอล ป็อกบา ก็ได้เรียนรู้มากมายจากพวกเขาเมื่อมีโอกาสชมถ่ายทอดการแข่งขัน ผมหมั่นฝึกฝนเพื่อทำทุกอย่างที่เขาทำให้ได้ ก็เพราะคุณภาพที่สูงนั่นเอง เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาสามารถขึ้นไปยืนที่จุดนั้น เจ้าหนูรายนี้เพิ่งต่อสัญญาใหม่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผูกมัดถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ราคาประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market คือ หนึ่ง ล้านปอนด์ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนขู่ล่วงหน้าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อโจเซฟ กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปรยว่า อาจพักเสาหลักเกมปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกวีคหน้า เพื่อรักษาความสดไว้ตอกฝาโลงปีศาจแดง แมนซิตี้การันตีแชมป์กลุ่ม สี่ หลังเจ๊าปอร์โต้ ศูนย์ศูนย์ เมื่อวานนี้ ดังนั้นเกมส่งท้ายพบกับโอลิมปิกมาเซย์ที่เอติฮัดสเตเดียม จึงเป็นโอกาสดีให้กวาร์ดิโอลาได้พักตัวหลักเพื่อรอเซิงแข่งกับแมนยูใน สาม วันต่อจากนั้น การเลือกใช้ตัวใช้งานก็ขึ้นอยู่กับว่านักเตะคนนั้นล้าแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาบนสนามแข่ง ระหว่างมือซ้อมในห้องแต่งตัวหรือปัจจัยประกอบ ก็ไว้มารอดูกัน เอาจริงๆเราดีใจที่การันตีเข้ารอบก่อนการแข่งขันจะจบสองนัด มันสำคัญเลยแน่นอนกับการมาเยือนปอร์โต้ ก็เพื่อเอาปิดจ็อบและเอาแชมป์กลุ่ม ซึ่งผลการแข่งขันเดียวที่ไม่อยากเกิดขึ้นก็คือแพ้ศูนย์ประตูต่อสอง แน่นอนว่าจากนี้คือช่วงเวลาสำคัญไม่เพียงแค่การเตรียมตัวเจอกับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เพราะก่อนนั้นมีเกมกับมาร์เซย์ที่เราต้องชนะให้ได้ด้วย มันคือแนวทางสโมสรที่เรียกตัวเองว่าทีมใหญ่ มันต้องสร้างความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนที่ลงเตะ คิดคว้าชัยไว้ก่อน ซึ่งเราก็ทำได้ดีในทุกๆนัด ส่วนเรื่องการพบกับมาร์เซย์อ่านพักตัวหรือเปล่านั้นต้องขอโทษด้วยผมไม่ตอบ ตอนนี้มันคือเวลาทานมื้อดึกพักผ่อน แล้วเช้าวันต่อไปก็เดินทางกลับเพื่อเตรียมสู้กับฟูแล่ม ถึงวันแข่งค่อยมาดูกัน ผมมีขุมกำลังพร้อมใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด คน หากพวกเขาพร้อมใช้งาน แต่ก็เป็นไปได้ว่าบางคนจะได้พักไม่มีชื่อ และเด็กอะคาเดมี่จะถูกดันมาเป็นสำรอง ถามตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ผมไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ